วันนี้ทางพนักงานสวัสดีค่ะดิฉันแนะนำบริการของสมบัติทัวร์รู้สึกดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านในการเดินทางสู่กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ เก้า ชั่วโมง สามสิบ นาทีสำหรับการเดินทางในเที่ยวนี้บริษัทได้คำนึงถึงความปลอดภัยของท่านจึงได้จัดเตรียมพนักงานขับรถไว้คอยบริการสองท่านค่ะดิฉันขอแนะนำพนักงานประจำรถค่ะ พนักงานขับรถท่านที่หนึ่งคุณธนิตภูลแย้ม พนักงานขับรถท่านที่สองวีรพงษ์แก่นสาร พนักงานบริการคุณวิทยาธรรมจัญญาวิไลดิฉันพัชรินทร์ศิริทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับค่ะ ดิฉันขอแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการภายในรถค่ะเบาะที่นั่งของท่านสามารถปรับคันโยก พักน่อง พักขา พนักพิงปรับเอนนอนได้ค่ะเบาะนั่งเป็นเบาะนวดไฟฟ้า ปุ่มกดจะอยู่ด้านซ้ายหรือขวามือของท่าน ไฟอ่านหนังสือช่องปรับทิศทางความเย็นที่เก็บสัมภาระอยู่เหนือศีรษะของท่าน ห้องสุขภัณฑ์อยู่ด้านหลังของตัวรถ อีกสักครู่ดิฉันจะบริการท่านด้วยอาหารว่าง เครื่องดื่ม ความบันเทิงในรูปแบบ พี ที วี บริการสมบัติทัวร์เที่ยวนี้จะจอดพักรับประทานอาหารที่ร้านครัวต้นกำแพงจังหวัดกำแพงเพชร รถจะจอดพักเป็นเวลา ยี่สิบ นาที พร้อมผลัดเปลี่ยนพนักงานขับรถค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงระหว่างทางกรุณาแจ้งล่วงหน้า เพื่อความปลอดภัยกรุณาเก็บของมีค่าไว้กับตัว กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัย เพื่อสุขภาพของท่านและผู้โดยสารท่านอื่นขอความกรุณางดสูบบุหรี่งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในรถและห้องสุขภัณฑ์ค่ะ และขอความกรุณาท่านใช้โทรศัพท์มือถือเท่าที่จำเป็นตลอดการเดินทางค่ะ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านทราบ ขณะนี้ศูนย์บริการสมบัติทัวร์วิภาวดี เปิดให้บริการทุกท่านซื้อตั๋ว จองตั๋วได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ ซึ่งท่านสามารถสำรองที่นั่งสอบถามเส้นทางการเดินทาง แนะนำติชมบริการได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมบัติทัวร์ ดอท คอม หรือ call center หนึ่งสองหนึ่งห้า หนึ่งสองหนึ่งห้า หากท่านต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมดิฉันพร้อมบริการทุกท่านตลอดการเดินทางค่ะ ขอบคุณค่ะ